บทที่ 4 ผลการดำเนินงาน โครงงานคอมพิวเตอร์เรื่องวิธีการทำน้ำยาล้างจานเล่มนี้จัดทำขึ้นเพื่อศึกษาวิธีการทำน้ำยาล้างจาน ประกอบวิชาการสร้างผลงานด้านคอมพิวเตอร์ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และจัดเป็นโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทโครงงานพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษา โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ผลการดำเนินงาน 2. การนำไปใช้ ผลการดำเนินงาน การศึกษาวิธีการทำน้ำยาล้างจาน เพื่อศึกษาว่าวิธีการทำน้ำยาล้างจานจะช่วยลดรายจ่ายให้กับพ่อบ้านแม่บ้านในครัวเรือนหรือไม่ ดังนี้ การทำน้ำยาล้างจาน ลักษณะของน้ำยาล้างจานที่เราทำจะขึ้นอยู่กับสีที่เราผสมเข้าไปและกลิ่นตามน้ำหอมที่เราผสม เมื่อผสมกันกับน้ำจะมีฟองมาก เมื่อเอาน้ำยาล้างจานที่เราทดลองผลิตขึ้นมานั้น ไปล้างจานชามที่เราบรรจุอาหารเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าน้ำยาล้างจานสามารถขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ให้สะอาดขึ้น ไม่มีคราบมัน และไม่มีกลิ่นคาว ซึ่งเป็นผลที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมาก และมีกลิ่นหอมตามกลิ่นที่เราใส่ลงไปอีกด้วย การทำน้ำยาล้างจานช่วยให้ผู้จัดทำได้มีความรู้และเรียนรู้วิธีการทำประโยชน์ในอนาคตอีกทั้งช่วยประหยัดรายจ่ายจากการที่ต้องไปซื้อน้ำยาล้างจานตามท้องตลาดอีกด้วย การนำไปใช้ เมื่อนำไปล้างจาน น้ำยาล้างจานที่ได้สามารถขจัดสิ่งสกปรกที่ติดอยู่บนจาน ไม่มีคราบมัน และไม่มีกลิ่นคาว แล้วยังมีกลิ่นหอมตามกลิ่นที่เราใส่ลงไปด้วย